ผู้สูงอายุเฮ ครม.เพิ่มเบี้ยคนชรา เจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท เป็นเวลา หก เดือน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง พี เอ็น Smile นะคะ ข่าวจากประชาชาติธุรกิจ อัปเดตข่าวเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ที่ทางครม.ได้อนุมัติงบ แปดพัน ล้าน เพิ่มเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ สิบ ล้านคน เป็นเวลา หก เดือน ก่อนเข้าไปฟังรายละเอียด ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน หกห้า นะคะ ทางนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการแถลงภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีว่าที่ประชุมครม.ได้อนุมัติเงินช่วยเหลือพิเศษสำหรับผู้สูงอายุรายละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน ตามช่วงอายุ เป็นเวลา หก เดือน โดยจะเริ่มตั้งแต่เดือนเมษายนถึงกันยายนนี้นะคะ ทั้งนี้จากข้อมูลจะมีผู้ได้รับเงินกว่า สิบ ล้านคน รวมวงเงินมากกว่า แปดพัน ล้านบาท ก็โดยสรุปว่าเดือนนี้นะคะ จะมีผู้สูงอายุกว่า สิบ ล้านคนจะได้รับเบี้ยยังชีพ ที่ได้รับเดิมอยู่แล้ว บวกเงินช่วยเหลือพิเศษโอนตรงเข้าบัญชี เจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน โดยรัฐบาลให้ความห่วงใยกับผู้สูงอายุที่ต้องดูแลเป็นพิเศษในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้ผู้สูงอายุจำนวนมากได้รับผลกระทบจากการทำงาน รวมถึงการได้รับเงินจากลูกหลาน ทั้งนี้เพื่อให้ผู้สูงอายุได้ใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพมากขึ้น โดยนางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้แจ้งว่า สำหรับรายละเอียดการรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในครั้งนี้ จะมีการจ่ายเพิ่มจากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เป็นรายเดือนตามช่วงอายุ เป็นเวลา หก เดือน ตั้งแต่เดือนเมษายนถึงกันยายน หกห้า ดังนี้นะคะ อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หกร้อย บาทต่อเดือน บวกรวมรับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่ม หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน รวมเป็น เจ็ดร้อย บาทต่อเดือน อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เจ็ดร้อย บาทต่อเดือน บวกรวมเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่ม หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน รวมเป็น แปดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปี รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ แปดร้อย บาทต่อเดือน บวกรับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่ม สองร้อย บาทต่อเดือน รวมเป็น หนึ่งพัน บาทต่อเดือน อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไป รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน บวกรับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่ม สองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน รวมเป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน โดยนางสาวรัชดาก็ได้กล่าวด้วยว่า ที่ประชุมได้มอบหมายให้กระทรวงมหาดไทย โดยกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นกรุงเทพมหานคร และเมืองพัทยา ดำเนินการขอรับการจัดสรรงบประมาณงบกลาง รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น เพื่อจ่ายเงินช่วยเหลือพิเศษผู้สูงอายุต่อไป ส่วนกรณีที่ผู้สูงอายุที่ถูกระงับสิทธินะคะ เนื่องจากได้รับสวัสดิการอื่นซ้ำซ้อนจากรัฐ รัฐวิสาหกิจ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้ได้รับสิทธิเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่ปรับเพิ่มด้วย โดยจะได้รับเมื่อมีการออกระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นฉบับใหม่ ตามคำวินิจฉัยของคณะกรรมการกฤษฎีกาคณะพิเศษนะคะ ก็เป็นข่าวดีนะคะสำหรับผู้สูงอายุที่ทางครม.ได้มีการอนุมัติงบ แปดพัน ล้านให้กับผู้สูงอายุ โดยจะได้รับเพิ่มคนละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน ตามช่วงอายุ โดยจะเริ่มจ่ายตั้งแต่เดือนเมษายนถึงกันยายน หกห้า นี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สำหรับคลิปต่อไปเป็นเรื่องอะไร ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ